นะครับ งานคุมประพฤติเรานะครับ อยากทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่น ซึ่งมีศักยภาพในแต่ละด้านมีจุดแข็ง ขององค์กรในแต่ละ ด้านอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ บางครั้งนะฮะ
ท่านรองประภัยแก้วเตชะ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ซึ่งดูแลเรื่องของความร่วมมือโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ท่านรอง จักรพงศ์พงศกุลปัญญานะคะ ก็จะเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา และก็ฝ่ายบริหารทรัพยากรนะคะ
และได้รับการพัฒนาทักษะฝีมือ ด้านการทำอาหาร เพื่อให้มีรายได้สามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ รวมทั้งการเสริมสร้างความขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิด การประกวดการทำอาหาร Street Food Season สอง ระดับจังหวัดในวันนี้ ตามที่กรมคุมประพฤติได้มีนโยบายในการขับเคลื่อนการสร้างงานสร้างอาชีพ
ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างน่าน คณะผู้จัดการประกวด และแขกผู้มีเกียรติ ผู้เข้าประกวดทุกท่าน ข้าพเจ้ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการประกวดอาหารวิทย์ ด้านการทำอาหารเพื่อให้มีรายได้ สามารถ เลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ รวมทั้งเสริมสร้างความเข้มแข็งหรือความพร้อม
ตามที่เราต้องการเพื่อใครเพื่อตัวเราเพื่อครอบครัวและเพื่อคนที่อยู่ข้างหลังนะคะ ก็ฝากทุกท่านและเป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยค่ะสารพัดช่างน่านยินดีสนับสนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครั้งหนึ่งนะครับก็คือ ทางวิทยาลัยสารพัดช่าง น่านแห่งนี้ ได้ ท่านผู้นำนะครับของสถาบันที่สุดยอดมากๆนะครับ อยากชมท่านอีกคำรบหนึ่งว่าท่านเป็นแบบอย่างของผู้นำองค์กรที่สุดยอดจริงๆนะครับ ท่านทำงานเชิงรุกนะครับ อยากเน้นอีกนะครับว่า
ยังไงนะคะวัตถุดิบ ซึ่งตัวเนี้ยทางอากงเนี่ยเตรียมวัตถุดิบมามาไกลจากอำเภอปัว ทุกอย่างซื้อมาจากปัวเตรียมมาจากปัวได้ข่าวว่าวัตถุดิบเนี่ยเป็นผักเกมไข่น้ำน้องเกมไปไหนเกม อ๋อเกม มาแล้วแกงไข่น้ำนะคะของน้องพงศักดิ์มณีกันทังนะคะ ชื่อเล่นเกมนะคะน้องเกมนี่ก็เป็นสมาชิกของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดน่านนะคะก็ร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดีเลยในวันนี้จะทำอาหารอะไรบ้างคะ
แกงไข่น้ำครับ
แกงไข่น้ำภาษาเหนือภาษาเมืองพูดว่ายังไง
เขียวไข่
เขียวเขียวไข่อีเนาะบางเมืองเขาว่าเขียวไข่อีนะเจ้าเนาะซึ่งอ่าไม่ใช่เจียวไข่หรือไข่เจียวนะคะแต่เป็นเขียวไข่นะคะซึ่งเดี๋ยวจะได้ลองชิมกันนะคะตัวไหนค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อกนกวรรณครับ เมนูมันไก่
มัสมั่นไก่นะคะน้องกนกวรรณจากอำเภอ
ภูเพียง
อำเภอภูเพียงนะคะซึ่งน้องอ่าประกอบอาชีพนะคะประกอบอาชีพ การหาด้วยแนะนำด้วย
เปิดเปิดร้านไหมครับ ถ้าทำอาชีพอะไรอยู่
ค่ะ อ่ะส่งไมค์ต่อได้เลยค่ะอ่า ต่อไปเป็นเมนูอาหารหวานค่ะวันนี้บัวลอยสามสีนะคะแนะนำตัวค่ะ
ชื่อเหรอคะ ชื่อกาญจนพรพัฒน์ลงชัยค่ะ
วันนี้ทำ
ทำบัวลอยสามสี
บัวลอยสามสีนะคะเดี๋ยวจะลองนับดูสามสี
อันนี้ผอท่านท่านผอภูชาติอยากเห็นว่าบัวลอยสามสีเป็นยัง
ต่อไปค่ะเชิญตัวค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางฐานิตาชมไพรนะคะเป็นตัวแทนผู้เข้าแข่งขันจากอำเภอเมืองน่านนะคะ เมนูที่จะทำวันนี้นะคะเป็นขนมหวานนะคะเรียกว่ากล้วยทอดโมเลนหรือว่าเป็นเรียกอีกชื่อนึงก็คือกล้วยทอดอินโดค่ะ
ค่ะกล้วยทอดโมเลนนะคะ ค่ะ
ครับผมสันติราชเฉินหลวงครับตัวแทนจากอำเภอปัวครับมหาวิทยาลัยครับ
ชื่อพงษ์ดนัยพิยะครับเปิดร้านกระเป๋าถ่านอยู่ที่ท่าวังผา ครับ
ค่ะแนะนำร้านหน่อยค่ะพิกัดร้านอยู่ตรงไหนคะ
สาขาหนึ่งคือบ้านเขียวกระเป๋าถ่านครับ อยู่ที่ก่อนถึง
อ่าค่ะทางคณะกรรมการมา
ผมชื่อชาตรีชัยสกุลครับนิเกมหาครับ
เมนู
เป็นลาบลาบปลาแม่น้ำน่านมันต้องแม่น้ำน่านสถานเดียวเป็นน้ำไหลมันจะไม่มียากครับมีทั้งสูบด้วยมะนาวแล้วก็สูบด้วย ไอ้น้ำด้วยมีสองสูตรครับทั้งสองอย่าง ครับ ก็นำเสนอแค่นี้ครับ
ขอบคุณค่ะ ไปค่ะเมนูส้มตำกระซิบรักค่ะขอเชิญแนะนำตัวค่ะ
ค่ะนางสาวธิดาภูมิอ้ายค่ะมาจากสันติสุขค่ะ เมนูส้มตำค่ะ
เมนูส้มตำวันนี้จะ
ปลาอย่างก็ เก็บปลาเพียอะไรเนาะปลา
ใช่ครับปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
อันนี้ออเดอร์ ช่วงล้อช่วงมานั่งร้านเรากินกลางไปก่อนครับ เก็ตเก็ตนี่ปอกเนี่ย เอาเอาจะแต่คนชอบคือตาเอาเก็ตนอกเลยคนหน่อยมา
อีพอก็ยิ้มน้อง
ครับคณะกรรมการครับ
ครับพอดีมีข้อสงสัยนะครับก็ส้มตำเนี่ยมันจะเหมือนกันทั่วประเทศ แต่วันเนี้ยครกเนี่ยมันพิเศษกว่าทั่วประเทศอย่างไรครับ
มันจะทำให้แบบแซ่บแล้วก็เผ็ดซี้ดค่ะ
แล้วแล้วกระซิบรักนี่กระซิบรักแบบไหนครับ
กระซิบรักยังไงครับ
เอ่อ
ได้ได้ได้ในส่วนไหน
ป้อนป้อนกันแบบ
อ่าคู่รักกันทานแล้วก็ป้อนกันอย่างนี้
แต่ว่าถ้าแบบไปขายตั้งแต่ก็ต้องแยก
ต้องใช้วิธีแบบเนี้ยใช้วิธีกับแบบของ
เพราะว่ามันมันมัน
คุณจะเอาอะไร
เออคุณจะคุณจะใส่พักอย่างพ่อคุณจะมีเป็นบ้อบ้อวาง
แม่ที่เขาขายตลาด